สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ตามมารีวิวจะพาไปเที่ยวนะคะ เป็นจังหวัดที่อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพมหานครอีกแล้วค่ะ ก็คือจังหวัดราชบุรีนะคะ เราจะพาไปเที่ยวสวนผึ้งค่ะ ซึ่งหลายๆคนคงรู้จักนะคะ วันนี้เราจะพาไปสัมผัสอีกมุมหนึ่งนะคะ ซึ่งหลายๆคนก็ยังอาจจะไม่เคยไปเหมือนกันนะคะ ไปชมธรรมชาติ ไปดูวิถีชีวิตของเขา แล้วก็ไปดูลำน้ำลำธารของเขานะคะ ว่า มันมีความสงบร่มเย็นขนาดไหนไปชมกันค่ะ เมื่อเรามาถึงสวนผึ้งนะคะ เราจะพบกับวิถีชีวิตของชาวบ้าน ซึ่งเขาจะอยู่กันแบบ ไม่หวือหวานะคะ แล้วก็ไม่ใช่ชีวิตที่หรูหรานะคะ แล้วก็ธรรมชาติก็ยังมีอยู่มากเลย ชุมชนชาวเขานะคะ ของ ชาวจังหวัดสวนผึ้งจะเป็นชุมชนชาวเขาเผ่ากะเหรี่ยงค่ะ แต่กะเหรี่ยงที่นี่นะคะ จะไม่ใช่กะเหรี่ยงคอยาวนะคะ จะเป็นกะเหรี่ยงที่มีหน้าตาผิวพรรณสวยผิวขาวเลยค่ะ แล้วก็น่ารักนะคะ คนที่นี่เป็นคนที่ ใช้ชีวิตอย่าง ธรรมชาตินะคะ ข้าวของที่นี่นะคะ ก็ไม่แพง อาหารที่นี่ก็มีรสชาติดี และคนที่นี่นะคะ เขาจะปลูกผัก ปลูกพืช ด้วยวิถีธรรมชาติ ไม่มีการใส่สารเคมี เพราะฉะนั้นการที่เรามาเที่ยวจังหวัดราชบุรีที่สวนผึ้งแห่งนี้ ณ มุมที่เรามานี่นะคะ คุณจะได้สัมผัสกับวิถีของชาวบ้านและได้สัมผัสกับธรรมชาติจริงๆค่ะณจุดที่เราไปพักนะคะ จะอยู่ห่างไกลจากตัวเมืองประมาณ 20 กว่ากิโลนะคะ ตรงนั้นจะเรียกว่าอุโมงค์น้ำนะคะ ซึ่งเป็นการคิดค้นของคุณหมอท่านหนึ่งนะคะ ได้ทำเป็นอุโมงค์ต้นไม้นะคะ ให้น้ำลำธารที่ไหลมาจากเทือกเขาตะนาวศรีอะค่ะ ได้ไหลผ่านนะคะ ไปตั้งแคมป์ได้นะคะ คนที่มาเที่ยวสวนผึ้งเข้ามาถึงตรงจุดนี้จะต้องเป็นพวกที่ชอบวิถีดิบๆจริงๆนะคะ แต่พอเราเข้ามาแล้วเนี่ยเราก็ไม่ใช่ว่าจะ
ทำท่าสบายใจหน่อยทำท่าสบายใจหน่อย
พบแต่ความดิบนะคะ แต่เป็นความชุ่มชื้นเป็นธรรมชาติ
ทำท่าสบายหน่อย
ซึ่งเขาก็ทำไว้อย่างสะอาดสะอ้านนะคะ และที่นี่นะคะก็จะไม่พบกับมลพิษเลย เพราะว่ามันเป็นธรรมชาติล้อมรอบด้วยขุนเขานะคะ แล้วก็มีสายธารลำน้ำที่เย็นฉ่ำนะคะ
ไปแล้ว ไปแล้ว
และที่สวนผึ้งนะคะ จะมีจุดจุดหนึ่งซึ่งคนที่มาแล้วก็จะต้องแวะนะคะ ตรงนั้นก็คือจะเป็นตลาดของชุมชนที่เรียกว่าตลาดโอ๊ะป่อยค่ะ ดีค่ะ หลังจากที่เราเล่นน้ำกันแล้วนะคะเมื่อกี้สัญญาว่าเราจะพามาดูตลาดโอ๊ะป่อยนะคะ ซึ่งเขาจะเปิดตั้งแต่เวลา ตี 5นะคะ จนถึงบ่ายๆคนซาแต่ช่วงนี้วันเสาร์ค่ะ คนจะมาเที่ยวกันเยอะนะคะ ที่นี่ถือว่าเป็นวิถีชาวบ้านนะคะ ชาวบ้านจะเอาของมาขายกันนะคะ เป็นชุมชนคุณธรรม บ้านท่าข้ามจังหวัดราชบุรีค่ะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะคะว่ายังพอจะมีของขายให้เราไหมเพราะเวลานี้เรามาเนี่ยมันเที่ยงแล้วนะคะ ไปดูกันค่ะ
หวดเรื่องข้าวเหนียวอยู่ไหนหวด อ๋อ เออ เอาหวดดีกว่า
ทำเป็น product นะคะ มากมาย มีทั้งกระจาดนะคะ มีทั้งฉลอมแล้วก็ตะกร้าด้วย อันนี้เอาไป adapt ทำเป็นอะไรนะ ชุดของว่างทานน้ำชาได้นะ แต่ถ้าใหญ่ไปก็เอาชุดนี้ น่ารักไหมคะ
เท่าไหร่ครับพี่
10 บาท ตะกร้านี้ใช่ไหม10
อืม
บาท ไม่รวมตะกร้า อ๋อ10 บาทไม่รวมตะกร้า
อ๋อ
ได้ตังค์ปุ๊บเอาตังค์ไปซื้อของกินเลยเหรอ
เดียวพอ
อันนี้น้ำตาลอะไรคะ
พึ่ง
อันนี้จะเป็นน้ำตาลโตนดแล้วก็หัวกะทิแล้วก็น้ำผึ้งผงค่ะ
มันจะเป็นตลาดนะคะ อากาศดีนะคะ แดดไม่ร้อน แล้วก็อยู่ภายใต้ร่มเงาของต้นไม้ค่ะ ที่นี่นะคะ เป็นวิถีชุมชนของชาวกะเหรี่ยงนะคะ ก็เขาจะนำเอาของนะคะ จะมีพืชผัก มีสิ่งประดิษฐ์นะคะ มา ขายแล้วก็ทำเป็นซุ้มๆแบบนี้ ซุ้มก็จะใช้ใบจากนะคะ ก็ตกแต่งสวยงามตามธรรมชาติสิ่งที่มีอยู่นะคะ ไม่ต้องหรูหรา แต่ดูแล้วสบายใจค่ะ นี่ค่ะสินค้านี้นะคะ นี่น้องก็จะแต่งตัวเป็นคนกะเหรี่ยงนะคะ ไบโอป่ะ อันนี้เป็นข้าวหลามนะ นะคะ อร่อยมาก มีมะพร้าวอ่อนแล้วก็ถั่วดำนะคะกระบอกละ25 บาท เป็นมุมที่ตอนเช้านะคะ พระคุณเจ้าก็จะถ่อแพมานะคะ แล้วก็มารับบิณฑบาตนะคะ กับสาธุชนที่มานั่งรอใส่บาตรกับท่านด้วยนะคะ ใครที่อยากจะมาใส่บาตรนะคะ ก็มาช่วงเช้าๆนะคะ มาสร้างบุญสร้างกุศลกันด้วยนะคะ มาพักผ่อนหย่อนใจด้วยค่ะ
ร้านเดียวกับที่เราเคยใช่ใช่ อะไรขนาดนั้นอ่ะ กระเป๋าแล้ว
ค่ะและการมาเที่ยวสวนผึ้งในครั้งนี้นะคะ ก็เป็นจังหวัดที่ไม่ไกลนะคะ ก็คือราชบุรี อาจจะเป็นเหมือนว่ามันจะไกลเพราะมันติดชายแดนพม่าใช่ไหมคะ แต่เราวิ่งระยะทางเพียง 200 กว่ากิโลเมตร และเรามาพักผ่อนที่นี่นะคะ มาเติมเต็มมาชาร์จแบต พักแค่1คืนนะคะ กับอีก1วันเราก็ได้ความสมบูรณ์ได้มาเที่ยวนะคะ ได้มาสูดเอาโอโซน และทริปนี้นะคะก็ถือเป็นทริปสั้นๆ แต่ก็ได้ความสุขนะคะ มีความอิ่มใจและได้ของกลับบ้านในราคาที่ไม่แพง ไม่หนำซ้ำยังอุดมไปด้วยคุณค่าประโยชน์นะคะ ไม่มีสารพิษเลยค่ะ และเที่ยวหน้านะคะ PAMA REVIEW จะพาไปเที่ยวไหนคอยติดตามชมนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ และสำหรับทริปนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณทีมงานผู้ร่วมเดินทาง สร้างสีสันให้กับงานนะคะ และที่สำคัญคือบ้านสายทานทิวสนของมะ คุณนก และก็คุณเม้งนะคะ ที่อำนวยความสะดวกทั้งที่พักอาหารการกินตลอดจนให้เราเล่นลำธารใสๆนะคะ ตลอดทริปนี้มีความสุขและอิ่มใจมากๆค่ะ ขอบคุณทุกๆคนนะคะ ขอบคุณจากใจ ขอบคุณมากๆค่ะ
ดีจะให้มาก็ไม่อยากจะมา ดีจะกลับนี่ก็ไม่อยากจะกลับ เลี้ยงยาก
บ๊ายบายบ๊ายบายนะครับ เล่นน้ำสนุกมากเลย
เล่นน้ำสนุกมาก
แต่แลมแต่แลมแต่แลม
เออโอ้โห
อากาศดี
บำบัด
แต่แลมแต่แลมแต่แลม
มากลมเย็น
แต่แลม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 
เออ